สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีสร้าง Tiktok Pixel ID แบบ Conversion API เพื่อนำไปใช้งานกับ Sale Page ของระบบ Gosell กันนะคะ วิธีการสร้างให้ร้านค้าเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ TikTok Business หลังจากนั้นไปที่หัวข้อเครื่องมือ และเลือกเมนูกิจกรรมค่ะ หลังจากนั้นคลิกเครื่องหมายบวกทางด้านซ้ายมือ เลือกเชื่อมต่อแหล่งข้อมูล แล้วเลือกแหล่งข้อมูลเป็นเว็บ แล้วคลิกต่อไป หลังจากนั้นเลือกวิธีตั้งค่าเป็นการตั้งค่าด้วยตนเอง แล้วคลิกต่อไป จากนั้นให้ทางร้านค้าตั้งชื่อ Pixel ของตนเองได้เลยค่ะ เมื่อกดต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ 1 สำหรับหน้าสร้างกระบวนการทางธุรกิจ ร้านค้าไม่ต้องทำการเลือกกิจกรรมใด ๆ เนื่องจากระบบได้มีการเก็บอีเวนต์ให้ครบแล้ว หากเลือกกิจกรรมใดเพิ่ม อาจจะทำให้เก็บอีเวนต์ซ้ำซ้อนได้นะคะ ให้ทางร้านค้าคลิกข้ามขั้นตอนที่ปุ่มด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วกดยืนยัน ขั้นตอนที่ 2 เพิ่มพารามิเตอร์ จะเป็นการตั้งค่ากิจกรรม โดยระบบจะเลือกเป็น API กิจกรรม และโค้ดแบบกำหนดเองไว้ให้อยู่แล้ว ให้คลิกถัดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 หัวข้อการตั้งค่าขั้นสูง ให้ทางร้านค้าเปิดการจับคู่ขั้นสูงแบบอัตโนมัติ จากนั้นกดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ หน้าจอจะสร้างพิกเซลดังกล่าวขึ้นมาให้ ร้านค้าสามารถคัดลอก ID Pixel ไปใส่ใน Sale Page ที่ต้องการเก็บข้อมูล เลือกแถบตั้งค่า Social and SEO หลังจากนั้นเลือกหัวข้อ Tiktok Pixel แล้วทำการเปิด Conversion API ลักษณะนี้ค่ะ แล้วนำ ID Pixel ใส่ที่หัวข้อ Pixel ID ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกลับไปที่หน้า TikTok ที่แถบการตั้งค่า เลื่อนลงมาด้านล่างที่หัวข้อ API กิจกรรม ให้ทางร้านค้าคลิกสร้างโทเค็นการเข้าถึง แล้วทำการคัดลอกโทเค็นไปใส่ใน Sale Page แล้วกดบันทึก Sale Page ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นทดลองเข้าหน้า Sale Page ของตนเอง เพื่อทดสอบอีเวนต์ จะสังเกตได้ว่า Extension ด้านบนจะแสดงอีเวนต์ขึ้นมาให้ลักษณะนี้ค่ะ หรือทางร้านค้าจะทำการทดสอบกิจกรรมด้วย Test Event Code ก็ได้เช่นเดียวกัน โดยไปที่แถบทดสอบกิจกรรมใน Tiktok Pixel เมื่อสักครู่นี้ แล้วทำการคัดลอก Test Event Code ไปใส่ใน Sale Page แล้วทำการกดบันทึก หลังจากนั้นทดลองเข้าหน้า Sale Page ของตนเอง เพื่อทำการทดสอบกิจกรรม Event Test ต่างๆ จะแสดงขึ้นมาที่หน้าทดสอบกิจกรรมลักษณะนี้ค่ะ และหลังจากทำการทดสอบกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว ให้ทางร้านค้าทำการลบ Test Event Code ออกจาก Sale Page ก่อนการใช้งานจริงด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการสร้าง TikTok Pixel ID แบบ Conversion API ค่ะ หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ